กิจกรรมนาฏศิลป์ไทยนี้ยังไม่จางหายไปไหนครับเพราะว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ผู้ปกครองเขานิยมที่จะส่งบุตรหลานเนี่ยออกไปเรียนรำไทยกันนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยเรียนกันตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กเล็กๆเลยครับแล้วก็เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยครับ ต้องเรียนรู้การดัดนิ้วมือให้อ่อนช้อยกันตั้งแต่วัยเด็กแบบนี้แหละครับถึงจะมืออ่อนกันได้รวมถึงดัดร่างกายตามหลักการเรียนนาฏศิลป์ไทยนี่เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านรำไทยกนกหน้าสองนะครับตั้งอยู่ตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สอนรำไทยแล้วก็ฝึกทักษะฝึกความจำแล้วก็บุคลิกภาพด้วยครับเพื่อเอาไว้ต่อยอดพัฒนาการแสดงนาฏศิลป์ไทยให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงไทยด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะเห็นเด็กอายุสามขวบนะฮะที่มีการเรียนสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านลำไทยกนกหน้าสองนะฮะตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเด็กหลายคนที่มาเรียนตรงนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะฮะในการเรียนการสอนนี้เริ่มต้นมีการดัดนิ้วมือก่อนนะฮะแล้วก็ไปประกอบอาชีพของตนเองได้นะครับแล้วก็มีผู้ปกครองนี้มีการส่งเสริมให้มีการเรียนตรงนี้เพื่อประกอบอาชีพตนเองได้นะครับ
มีครูสอนเด็กนักเรียนรำไทยตั้งแต่เด็กอนุบาลหนึ่งก็มาเรียนกันแล้วนะครับจนไปถึงเด็กอายุสิบเจ็ดปีแบ่งเป็นช่วงเวลาเรียนนะครับห้องละ สิบถึงสิบห้า คนส่วนการสอนรำแต่ละคนเนี่ยก็ทักษะไม่เหมือนกันนะครับในการเริ่มฝึกหัดก็จะเน้นเรื่องการพัฒนาการการฝึกสมาธิท่ารำให้สวยงามซึ่งก็ต้องใช้ความอดทนเพราะว่ากว่าจะรำไทยได้ต้องใช้เวลาฝึกทักษะนานเลยครับ
ยากไหมก็อาจจะยากสำหรับเด็ก เพราะว่าคือเขาเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งเริ่มฝึกเริ่มฝึกหัดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะยากแต่ คือช่วงอายุเล็กอะค่ะ เราจะเน้นในเรื่องพัฒนาการ การทำงานร่วมกับผู้อื่น การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น คือเราเราเราเวลาที่มีคนมาสมัครช่วงที่น้องๆยังเล็กอะค่ะ เราก็ได้มีการแจ้งว่าในคลาสเล็กเนี้ยเราจะเน้นในเรื่องของพัฒนาการ เน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตกับเพื่อน การฝึกสมาธิ การท่ารำสวยงามเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากนักในช่วงเล็ก แต่ว่าพอโตขึ้นเรียนไปเรื่อยๆ ฝึกความสม่ำเสมอ มีความแม่นยำค่ะ ท่ารำสวยๆมันก็จะตามมา
ส่วนใหญ่เด็กที่มาเรียนนะครับเป็นเด็กนักเรียนในจังหวัดแล้วก็ที่จังหวัดใกล้เคียงก็มาเรียนเหมือนกันมีพ่อแม่ส่งเสริมให้ลูกที่อยากเรียนรำไทยแล้วก็มาเจอเพื่อนที่หลากหลายครับเด็กนักเรียนที่นี่ส่วนใหญ่เรียนแล้วทางโรงเรียนจะมีเวทีเพื่อรองรับให้เด็กนะครับได้มีโอกาสไปแสดงต่อบนเวทีด้วยครับรวมทั้งมีรายได้ให้เด็กในการเรียนด้วย
เราก็สามแล้วเราสามารถนำไปเป็นความสามารถพิเศษของตัวเราได้
อืม
แล้วบางครั้งอะก็อาจจะนำไปแสดงนำไปแข่งได้ค่ะ
อืมแข่งตอนนี้มีแข่งทักษะด้วย
ค่ะ
การรำเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
เคยไปออกงานเนี่ย
เคยไปค่ะ
กี่งานแล้ว
โหหลายครั้งเลยค่ะ
อืมได้ค่าจ้างไหม
บางครั้งค่ะ
อืม ตรงนี้เราสามารถเป็นการรองรับอาชีพเราได้
ได้ค่ะ
และอนุรักษ์อะไรได้
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ศิลปะไทยเพื่อให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
ค่ะ เอาลูกมาเรียนที่นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าลูกอะก็ได้มีการศึกษาวัฒนธรรมไทยไปในตัวด้วย
อืม
แล้วก็การมาเรียนรำไทยเนี่ย นอกจากที่จะได้ศึกษาวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ย เราก็ยังได้ฝึกทักษะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมอง ด้านความคิด
อืม
ด้านความจำ แล้วก็การกล้าแสดงออก รวมถึงการเข้าถึง
อืม
อ่า กับคนในสังคมด้วยค่ะ เพราะเขาจะได้มีกลุ่มเพื่อนที่จะ
อืม อืม
อ่า รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ที่นี่เปิดสอนวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ ส่วนเด็กอนุบาลจะสอนรำหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็เด็กโตสอนรำสองชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ ถ้าใครสนใจมีเรียนรำคอร์สตัวต่อตัวด้วยก็เปิดสอนเรียนตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มก็มีครับ การรำไทยนี่นอกจากเป็นการสานวัฒนธรรมไทยแล้วนะครับ ยังเป็นการฝึกเรื่องของบุคลิกภาพ แล้วก็ทักษะอาชีพเอาไว้ แล้วก็รวมถึงการทำงานแบบเป็นทีมด้วยนะครับ จากคนต่างถิ่นที่ไร้